สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเกมการศึกษามาให้ลูกๆได้ทำกันนะคะสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้นะคะ เป็นการเล่นเกมภาพตัดต่อภาพดอกพุทธรักษานะคะ ซึ่งดอกพุทธรักษานะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อนะคะ เรามาดูนะคะอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็มี ใบงาน กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ เป็นสองใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีกรรไกรไว้ตัดนะคะ แล้วก็มีกาวสำหรับติดนะคะ มาดูขั้นตอนการเลยการทำกันเลยนะคะ คุณครูก็จะตัดภาพดอกพุทธรักษานะคะ ตามกรอบที่คุณครูทำไว้ให้แล้วนะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดตั้งสี่ด้านนะคะ คุณครูก็จะได้ภาพดอกพุทธรักษาที่เป็นแบบนี้นะคะ ให้ลูกๆสังเกตเส้นสีดำนะคะ ทั้งสองเส้นที่ตัดกันนะคะ คุณครูทำไว้เพื่อให้แบ่งภาพออกเป็นสี่ชิ้นนะคะ ลูกๆก็ตัดตามเส้นสีดำที่คุณครูทำไว้เลยค่ะนะคะ เราก็จะได้ภาพที่เป็นชิ้นส่วนสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วคุณครูก็จะสังเกตภาพเมื่อกี้นะคะว่าโดยคุณครูเนี่ยก็จะเอามาต่อก่อนที่พื้นนะคะ สังเกตดูภาพเมื่อกี้นะคะอ่าคุณครูก็ต่อเลยค่ะ ต่อเป็นภาพนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็ทากาวค่ะ ทากาวที่ภาพนะคะ เริ่มจากชิ้นนี้ก่อนค่ะ คุณครูหยิบขึ้นมาค่ะ ทาด้านหลังนะคะ แล้วคุณครูก็ติดลงไปในกระดาษค่ะ ต่อไปคุณครูก็หยิบชิ้นนี้ขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็ติดลงไปในกระดาษอีก ต่อไปคุณครูก็หยิบชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วติดลงไปในกระดาษอีกค่ะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเช็ดมือนะคะ เนื่องจากกาวเลอะมือนะคะ เราก็จะได้เกมภาพตัดต่อดอกพุทธรักษาแบบนี้นะคะอ่าลูกๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างมือที่ติดกาวด้วยนะคะ และถ่ายภาพมาส่งคุณครูด้วย ผู้ปกครองและลูกๆช่วยประเมินใบงานชิ้นนี้ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ